สวัสดีครับ วันนี้เรามีของมาอวดครับ เราซื้อโทรศัพท์ใหม่นี่ ยี่ห้ออะไรไม่บอกนะครับ เพราะว่า เป็นเพียงความลับใน Facebook นี่ จะบอกว่ามันเจ๋งมาก เพราะว่ามันราคาถูกแล้วก็ ฟังก์ชัน อะไรมันดี มันเจ๋ง ราคาไม่แพงแล้วก็ทุกอย่างมันโอเคครับ มันเจ๋งมาก มันเจ๋งมาก นี่คุ้มครับ และอีกเครื่องหนึ่ง
อ๋อ
นี่ iPad mini
ดูทีวีได้ปะ
ดูไม่ได้ครับของจริงครับนี่ของจริงนะครับ อันนี้ของคนรวยครับ
ของใครอ่ะ
ของเขาครับคนรวยใช่รวยแต่เขือ
เหรอ
iPad mini ไม่รู้ว่ามาทำอะไรเหมือนกันแต่โทรศัพท์เนี่ยมันคุ้มกว่า <laughs> ราคาแบบว่าห่างกัน ก็เยอะพอสมควร นั่นแหละครับ